เกิดเหตุสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับใช้อาวุธปืนประจำกายยิงกันเองเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับ ตำรวจสภ.สุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเข้าไปตรวจสอบเหตุสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลโต๊ะเด่ง ใช้อาวุธปืนประจำกายยิงกันเองนะครับเสียชีวิตหนึ่งนาย ที่เกิดเหตุก็พบศพของอาสาสมัครเจมูฮัมหมัดฟีกรันเจโซอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้หน้าห้องพักใกล้กับที่ตั้งหอสูง ซึ่งอยู่ด้านหลังสุดของฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลนะครับส่วนผู้ก่อเหตุก็คืออาสาสมัคร อาสลานอูเซงอายุ สามสิบห้า ปีครับได้วิ่งหลบหนีออกจากฐานโดยได้นำอาวุธปืน เอ เค หนึ่งศูนย์สอง จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกับกระสุนปืนจำนวนหนึ่งไปด้วย นายเสเบตเพชรนุ้ยในอำเภอสุไหงปาดีสั่งการให้จุดตรวจทุกจุดนะครับตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อจับกุมอาสาสมัครอาสลานแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่พบตัวนะครับ แล้วจากการสอบสวนทราบว่าทั้งสองคนนั้นเป็นบัดดี้กันครับแล้วก็พักอยู่ในห้องเดียวกันนั่งเล่นอยู่ที่แคร่ไม้หน้าห้องพัก จู่ๆทั้งสองคนครับถกเถียงปัญหาบางอย่างและเสียงนี่ค่อยๆดังขึ้น แต่เพื่อนๆในฐานไม่มีใครสนใจเนื่องจากว่าทั้งสองคนก็มักจะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเพื่อนๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจำนวนสองนัด แล้วอาสาสมัครอาสลานก็ได้วิ่งถืออาวุธปืนออกจากฐานไป โดยที่วิ่งมุ่งหน้าเข้าไปในป่าสวนยางพาราตรงข้ามฐานนะครับ
คือยังมีข้อมูลสองด้านอยู่นะคะ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าได้ยินเสียงทั้งคู่เนี่ยค่อยๆเถียงกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนมา พบว่าอาสาสมัครเจ๊มูฮัมหมัด ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็แจ้งให้นายอำเภอสุไหงปาดีรับทราบ แต่ว่านายอำเภอสุไหงปาดีเนี่ยบอกว่าสอบถามเบื้องต้นแล้วเนี่ย ไม่มีใครพบเห็นได้ยินเสียงโต้เถียงกันเท่านั้นระหว่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะคะ ทั้งสองคนเป็นบัดดี้กันทางในอำเภอสุไหงปาดีก็เลยมองว่าน่าจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนในฐานก็คาดไม่ถึงจริงๆ น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าทั้งสองคนอาจจะมีความเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ลงรอยกัน เรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ เดี๋ยวจะเรียกคนใกล้ชิดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะต้องให้อาสาสมัครอัสลานเนี่ยเข้ามอบตัวถึงจะทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดได้ค่ะ